สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง 10 ไอดอล K-pop ที่ได้ค่าโฆษณาแพงที่สุด จากการโปรโมท IG ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคดิจิทัลนี้ Instagram กลายเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ทรงอิทธิพลเป็นอย่างมาก ได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยเฉพาะเหล่าเซเลบคนดัง หรือแม้แต่ไอดอลชาวเกาหลีใต้ ก็มักจะใช้เพื่อทักทาย และตอบโต้กับแฟนๆ ผ่าน Instagram เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นยังสร้างรายได้มูลค่ามหาศาล จากการโปรโมทสินค้าแบรนด์ดังต่างๆ ได้อีกด้วย และจากสถิติข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการเข้า การกดไลค์ การมีส่วนร่วม หรือการตอบโต้ ได้วิเคราะห์ประเมินค่าโฆษณาออกมาแล้ว ซึ่งแอดก็ขอยก top 10 ของไอดอลมาอัปเดตให้ชมกัน ใครได้ค่าโฆษณาแพงที่สุดมาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ 10 IU นักร้องและนักแสดง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 3.17 ล้านบาท อันดับ 9 แจ็คสัน ได้รับเงิน 120,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 3.8 ล้านบาท อันดับ 8 G-Dragon Big Bang รับเงินทั้งหมด 120,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 3.8 ล้านบาท อันดับ 7 แบ็คฮยอน EXO ได้รับเงินรวม 130,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 4.12 ล้านบาท อันดับ 6 เซฮุน EXO ทำเงินได้ 130,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 4.12 ล้านบาท อันดับ 5 ชานยอล EXO ทำเงินได้ 140,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 4.44 ล้านบาท อันดับ 4 จีซูแบล็กพิ้งค์สามารถทำเงินได้ถึง 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.76 ล้านบาท อันดับ 3 โรเซ่แบล็กพิ้งค์สามารถทำเงินได้ 160,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5 ล้านบาท อันดับ 2 เจนนี่แบล็กพิ้งค์สามารถสร้างรายได้ 170,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5.4 ล้านบาท และอันดับ 1 Lisa BLACKPINK กับยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งในเกาหลี สามารถสร้างรายได้ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6.35 ล้านบาท และนี่ค่ะก็คือ 10 อันดับไอดอลที่ได้รับค่าโฆษณาแพงที่สุดบนแพลตฟอร์ม Instagram แอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ